อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ KRUNATJI นะคะ จะมาสอนความหมายของเซตแล้วก็การเขียนเซต จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
One, two, three, four, 4, 3, 2, 1.
เอาละค่ะ มาเริ่มต้นที่ความหมายของเรื่องของคำว่าเซตก่อนนะคะ คำว่าเซตเนี่ยไม่เป็นคำเซตเป็นคำอนิยาม คำอนิยามคืออะไร ก็คือเป็นคำที่ไม่จำเป็นต้องนิยาม ก็รู้เลยว่าความหมายมันคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น เซตของพยัญชนะไทยมีอะไรบ้าง ก็จะมีกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังก็ว่าไป มีทั้งหมด 44 ตัวใช่ไหมคะ หรือจะเป็นเซตของสัตว์เลี้ยง หมาแมวกระต่ายเป็นต้น เซตของจำนวนเต็มบวกก็จะเริ่มต้นจาก 1 2 3 4 5 6 7 ไปเรื่อยๆจนถึง infinity เนาะ อันนี้ถ้าเกิดเป็นเซตของจำนวนเต็มลบก็เริ่มต้นจากลบ1ลบ2ลบ3ไปเรื่อยๆจนถึงลบ infinity เซตของจำนวนเต็ม0ก็เซตของ0ตัวเดียว นี่เป็นต้น นี่คือเหมือนเซตเนี่ยก็เหมือนเป็นกรอบกรอบหนึ่งว่าเราพูดถึงอะไรในนั้นในกรอบกรอบนั้น แล้วข้างในก็จะเป็นเงื่อนไขที่เราพูดไป ทีนี้มาดูตัวอย่าง ข้อที่1 เซตของสระในภาษาอังกฤษ สระในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง ก็จะเป็น A E I O U นั่นเองมี5ตัวเซตของสระ ทีนี้ข้อที่2 เซตของจำนวนนับ จำนวนนับที่น้อยกว่า10 จำนวนนับเนี่ยเริ่มต้นนับที่เลข1นะคะ ไม่มีใครนับจาก0เนาะ ปากกา0ชิ้นไม่มีนะคะ เราจะเริ่มต้นนับที่เลข1เสมอ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ใช่ไหม ทีนี้แต่นักคณิตเนี่ย นักคณิตศาสตร์เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความขี้เกียจอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่เขียน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เขาจะเขียน 1 2 3 จุดจุดจุดจนถึง 9 แบบนี้นะคะ แต่ถ้าสมมติขี้เกียจมาก 1 จุดจุดจุด 9 เลย ไม่แนะนำให้เขียนแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าลำดับต่อไปเนี่ย เราเว้นจำนวนเท่าไหร่ จะเป็น 1 ข้ามไป 3 เลยไหม หรือ 1 เป็น 1.5 อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราพยายามเขียนให้เป็นลำดับก่อน แล้วเราค่อยจุดจุดจุด แล้วก็ไปที่ตัวสุดท้ายแบบนี้นะคะ ต่อไป เซตของจำนวนเต็มข้อที่3นะคะ เซตของจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง0กับ1จำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง0กับ1ข้อนี้ถ้าสมมุติ ถามแล้วก็ถามปุ๊บตอบปั๊บเนี่ยส่วนใหญ่ตอบผิด บางคนก็ตอบ 0.5 0.4 0.3 0.2 0 อะไรก็ว่าไปซึ่งนักเรียนคะ ครูวงไว้ว่าอะไรเอ่ยจำนวนเต็ม จำนวนเต็ม ที่อยู่ระหว่าง0กับ1เนี่ย ไม่มีแล้วนะคะนักเรียนจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง0กับ1คำว่าระหว่างเนี่ยเราจะไม่เอาหัวกับท้ายที่เราพูดตัวเลขนั้นๆเพราะฉะนั้น0กับ1ไม่เอาแล้วตัวเลขจำนวนเต็มที่อยู่ตรงเนี้ยไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า ไม่มี สุดท้ายข้อที่4ข้อนี้ก็คือเขียนโจทย์เองเฉลยเองนะคะกลัวนักเรียนเขียนคำตอบไม่ดีใส่ครูก็เลยต้องกันไว้ก่อนเซตของสามี KRUNATJI คำขับนะคะข้อนี้ มีเจมส์จิเซียวจ้านหวังอี้ป๋อที่เขียนข้อนี้ไม่ใช่อะไรบอกว่าให้รับรู้ว่าเมนของครูคือ3คนนี้นะคะตอนนี้เจมส์จิเซียวจ้านหวังอี้ป๋อแต่ตอนนี้กำลังจะมีเมนใหม่นะคะเป็นสีข่ายนะคะดาราจีนแต่ตอนนี้กำลังมาแรงมากก็คือ ซงคังนะคะคุณนาบีนั่นเอง อันนั้นก็คือเป็นกิ๊กแต่อันนี้สามีก็คือ3คนหลักๆ ตัดผ่านนะคะอันนี้ไม่ต้องสนใจนะคะอันนี้เป็นเรื่องไร้สาระ อันนี้ก็เหมือนอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นก็คือเซตเป็นคำอนิยามนะคะ ทีนี้การเขียนเซตเนี่ย เราจะเขียนชื่อเซตไว้เป็นตัวแรกแต่ถ้าไม่มีชื่อเซตเราก็จะเขียนแค่ตรงนี้ แต่ทีนี้เวลาชื่อเซตเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเขาจะตั้งเนี่ยเขาจะตั้งเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ A B C ก็ว่าไปเริ่มต้นสตาร์ทที่ A ทีนี้ เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็จากนั้นจะเป็นปีกา ปีกาหัวแล้วก็ปีกา หาง จากนั้นตัวที่อยู่ข้างในปีกา1 2 3 4จุดๆๆเนี่ยอันนี้เรียกว่าสมาชิก ถ้ามีสมาชิก1ตัวก็ไม่ต้องคั่นอะไรแต่ถ้าสมาชิกมากกว่า1ตัวต้องใส่เครื่องหมายคอมมาคั่นเสมอนะคะ ต่อไปทีนี้มาลองนับจำนวนสมาชิกกันดูซิ เริ่มต้นที่ข้อแรกเซต A ประกอบไปด้วยสมาชิกวิธีการอ่านเนาะเซต A ประกอบไปด้วยสมาชิก1 3 5 7เซต A มีสมาชิกกี่ตัวมี4ตัวก็เขียนลงไปเลยว่า4ตัว คืออะไรบ้างก็นั่นแหละอย่างที่บอกไป1 3 5 7ต่อไปเซต B เซต B มีสมาชิกกี่ตัวมันจะเริ่มมีปีกาซ้อนละ หลักการนับสมาชิกเนี่ยถ้าข้างในมีปีกาซ้อนปีกาเนี่ย ให้เราหาปีกาเปิดแล้วก็หาปีกาปิดให้เจอ เราถึงจะเริ่มนับเป็นสมาชิกตัวนั้นอันเนี้ยปีกา1ตัวปีกาเปิด1แล้วก็ปีกาปิด1อันนี้มี1ตัวแล้วก็ตัวต่อมาตัวที่2สรุปแล้วเซต B มีสมาชิก2ตัว คือเซตของ1แล้วก็2นักเรียนคะวิธีการอ่านตัวนี้ ปีกาแล้วก็1เนี่ยเราจะอ่านมันว่าเราจะอ่านเขาว่าเซตของ1นะคะถ้าเป็นอันนี้ก็เซตของ1ถ้าอันนี้ก็จะเป็นเซตของ2เซตของ1 2เซตของ3 4 5เป็นต้นนะเห็นปีกาให้อ่านว่าเซตแล้วก็ของแล้วก็สมาชิกข้างใน ต่อไปข้อที่3เซต C แล้วก็มีปีกาว่างเปล่าข้อนี้เซต C ไม่มีสมาชิกเพราะฉะนั้นเราจะตอบว่ามีสมาชิก0ตัว คือไม่มีขีดแดช ข้อที่3ข้อที่4เป็นข้อที่ยากที่สุดที่นักเรียนส่วนใหญ่จะตอบผิด นักเรียนว่าเซต D มีสมาชิกกี่ตัว ถ้าสมมุตินักเรียนอยากลองทำให้นักเรียน หยุด คลิปไว้ก่อนแล้วก็ลองหาคำตอบ ทีนี้ แล้วมาเฉลยเดี๋ยวครูจะเฉลยให้เลย ปึ๊บ เฉลยนะคะเซต D มีสมาชิกทั้งหมด4ตัว นับยังไง ตัวที่1เราจะไม่นับตัวนี้อยู่แล้วเนาะอันนี้ปีกกลางหัวกับหางตัวที่1คืออะไรนักเรียนเจอปีกกาตัวที่1นักเรียนต้องไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอปีกกาปิดซึ่งถึงตรงนี้แสดงว่านี่คือสมาชิกตัวที่1ต่อไปสมาชิกตัวที่2คอมมาขั้นก็คือเลข3ต่อไป ตัวที่4สมาชิกตัวที่3เริ่มจากปีกกาตัวนี้มีปีกกาเปิด1เดินไปเรื่อยๆไม่เจอปีกกาปิดแต่เราเจอปีกกาเปิด2ตัวเพราะฉะนั้นเราต้องเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอครบปิด2ตัวปิด1ปิด2ครบ นี่คือสมาชิกตัวที่3และสมาชิกตัวสุดท้ายเริ่มเจอปีกกาเปิด1ตัวเจอปีกกาเปิด2ตัวนักเรียนก็เดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอปีกกาปิด2ตัว ฟึบครบมีทั้งหมด4ตัวอะไรบ้างเนี่ยเขียนเรียงเลย1 2 3 4แต่ครูไม่ได้เขียนเพราะว่าขี้เกียจ มันจะซับซ้อนเกินไป ต่อไปสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ตัว e โค้งโค้ง e โค้งโค้งมันหมายถึงการเป็นสมาชิก ถ้ามี e โค้งโค้งแล้วก็ขีดค่าอันนี้เรียกว่าไม่เป็นสมาชิก ยกตัวอย่างเช่น เซต A มีสมาชิก A B C สามารถบอกได้ว่าเซต A เป็นสมาชิกของเซต A A เล็กเป็นสมาชิกของเซต A ก็สามารถเขียนแทนในรูปนี้ได้เลย แต่ถ้าไม่เป็นก็คือตัว D เนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต A ก็ขีดค่าแค่นี้จบ ต่อไป การเขียนเซต มีทั้งหมด2แบบ การเขียนเซตนะคะหลักๆก็จะเขียน2แบบเท่านั้นแบบที่1คือการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกชื่อมันก็บอกเนาะว่าให้เราแจกแจงสมาชิกลงไปเลย ก็คือ เราจะใส่สมาชิกลงในปีกกา โดยที่ถ้าสมาชิกมากกว่า 1 ตัวก็ใส่คอมมาคั่นไปเรื่อยๆ ก็คือยกตัวอย่างก็คือตัวนี้เลยเนี่ยที่เราเจอมาเนี่ย ตั้งแต่ A B C D เนี่ยเขาเรียกว่าการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกให้เห็น ข้อดีของการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกก็คือ เวลาเรามองไปเรารู้เลยว่าสมาชิกไหนบ้างอยู่ในเซตนั้นๆ นี่คือการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิก ลองมาเขียนดูนะ ข้อที่ 1 เซต A คือเซตของจำนวนนับที่น้อยกว่า 7 เขียนแทนด้วยอะไร เขากำหนดให้ว่าเซต A เป็นชื่อเซตเนาะ เราก็เขียนลงไปว่าเซต A ประกอบไปด้วยสมาชิกอะไรบ้าง เงื่อนไขคือจำนวนนับที่น้อยกว่า 7 ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 ถึง 6 เนาะ น้อยกว่า 7 ไม่เอา 7 ต่อไปเซต B คือเซตของพยัญชนะไทย 5 ตัวแรก ข้อนี้ถ้าอ่านโจทย์แล้วก็รีบตอบเลยเนี่ย ส่วนใหญ่จะตอบผิด เพราะชอบตอบมาว่ากขคงจผิดนะ พยัญชนะไทย 5 ตัวแรกก็จะเป็นกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย แล้วก็คอคนนั่นเอง มาดูแบบที่ 2 การเขียนเซตแบบที่ 2 ก็คือการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไข การเขียนเซตแบบนี้จะเป็นวิธีที่นักเรียนไม่ค่อยชอบเพราะว่าเวลาเอาไปถามโจทย์เนี่ยนักเรียนต้องคิดซ้ำก็คือต้องแปลงสิ่งที่เขาเขียนมา แล้วก็ให้เห็นเป็นสมาชิกออกมา และทีนี้การเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขเนี่ย มันจะอยู่แล้วแต่ดุลพินิจของคนแล้วแต่คนด้วย บางคนอาจจะตอบไม่เหมือนกัน แต่ก็คือสามารถบอกแล้วสามารถเขียนออกมาแล้วให้คนอ่านเข้าใจได้ก็พอ การเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขมีตัวแปรอะไรบ้าง เขียนยังไงก็คืออันดับแรกก็จะมีชื่อเซต เครื่องหมายเท่ากับปีกาเหมือนกันเลยนะ โอ้ ยกตัวอย่างผิด การเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขเนี่ยก็จะมีชื่อเซต เครื่องหมายเท่ากับปีกา ทีนี้ตัวข้างในเนี่ย เราจะไม่เขียนสมาชิกออกมาทั่วๆเลย เราจะไม่เขียนออกมาแบบแจกแจงออกมาเลย แต่เราจะเขียนให้เป็นแบบบอกเงื่อนไขแทน โดยการส่วนใหญ่จะเขียนว่า x โดยที่ x จุดจุดจุด y โดยที่ y จุดจุดจุด z โดยที่ z จุดจุดจุด x ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้สื่อถึงว่าสมาชิกในเซต A เนี่ยมี x นะ แต่ไม่รู้ว่ามี x กี่ตัว แต่เงื่อนไขตัวนี้ต่างหากที่จะบอกว่ามันมี x ทั้งหมดกี่ตัว ถ้าสมมุติเขาบอกว่า x โดยที่ x เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่า 5 ก็จะมีเลขอะไรบ้างจำนวนนับที่น้อยกว่า 5 ก็ 1 2 3 4 นี่คือการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไข x โดยที่ x เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่า 5 หรืออะไรก็ได้แล้วแต่เราจะตั้งเลย ทีนี้มาลองดูแบบฝึกหัด โดยที่โจทย์เนี่ยครูจะเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกมาให้ แล้วให้นักเรียนเปลี่ยนจากแจกแจงให้กลายเป็นแบบบอกเงื่อนไข เริ่มเลยนะ ข้อ 1 เซต A มี A E I O U นักเรียนจะเปลี่ยนให้เป็นแบบบอกเงื่อนไขยังไง นักเรียนก็ต้องมาวิเคราะห์กันก่อนนะ A E I O U มันคืออะไร มันคือสระในภาษาอังกฤษใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนก็จะเขียนว่าเซต A ประกอบไปด้วยสมาชิก x โดยที่ x หรือบางคนไม่ชอบ x ก็เขียนเป็น y ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เขาชอบใช้ x เนาะ x โดยที่ x เป็นสระในภาษาอังกฤษ ครูเขียนไม่สวยนักเรียนก็ไปพยายามแกะเอานะ แกะเอานะ นักเรียนคะต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดครูพูดไม่ชัดหรือพูดไม่รู้เรื่อง ต่อไปนะคะเซต B จะมีเลข 2 4 6 8 นักเรียนก็มาดูว่า 2 4 6 8 เนี่ยมันเป็นเลขอะไรดูความสัมพันธ์ 2 4 6 8 เนี่ยเป็นจำนวนคู่แล้ว1ถ้านักเรียนตอบว่า x โดยที่ x เป็นจำนวนคู่เฉยๆเนี่ยไม่ได้นะคะ เพราะว่าจำนวนคู่มันมากกว่ามันไม่ได้จุดที่ 8 มันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ขอบเขตให้เขาด้วยเพราะฉะนั้นข้อนี้เซต B จะเขียนได้ว่าเซต B ประกอบไปด้วยสมาชิก x โดยที่ x เป็นจำนวนคู่บวก คู่ใส่บวกด้วยเพราะว่าถ้าบอกว่าคู่เฉยๆเนี่ยมันมีทั้งคู่ลบฝั่งลบด้วย เพราะฉะนั้นเจาะจงว่าเป็นคู่บวกละกัน ที่น้อยกว่า 10 ทีนี้อย่างที่ครูบอกไปตั้งแต่แรกแล้วการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขเนี่ยบางคนจะเขียนไม่เหมือนกัน อย่างข้อนี้ครูเขียนอย่างนี้ใช่ไหมบางคนอาจจะไม่ค่ะหนูไม่อยากเขียนอย่างนี้หนูอาจจะเขียนว่า x โดยที่ x เป็นจำนวนคู่บวกที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ8ได้ไหมได้นะที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ8แบบนี้ก็ได้หรือบางคนหนูไม่ชอบเขียนคู่บวกค่ะหนูอยากเขียนแค่คู่เฉยๆก็ได้แต่เราต้องใส่ขอบเขตไว้แค่นั้นถ้าใครไม่อยากเขียนแบบฝั่งบวกฝั่งลบเนี่ยเช่น x โดยที่ x x โดยที่ x เป็นจำนวนคู่ตั้งแต่ 2 ถึง 8 ก็ได้ อันนี้คือแบบที่3แล้วนะนี่ หรือไม่ค่ะ หนูเขียนว่า x โดยที่ x เป็นจำนวนคู่ระหว่าง นักเรียนคะคำว่าระหว่างกับคำว่าตั้งแต่เนี่ยใช้ไม่เหมือนกันนะคะคำว่าตั้งแต่เนี่ยก็คือเอาตั้งแต่เลขนั้นถึงเลขนั้นไปเลย แต่ถ้าเกิดคำว่าระหว่างเราจะไม่เอาหัวกับท้าย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการเลข2กับเลข8ด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องถอยออกไปอีก กลายเป็นระหว่าง0กับ10ก็ได้สำหรับกรณีที่เราไม่ชอบเขียนคู่บวกคู่ลบ เราก็เขียนคู่แล้วก็ใส่ขอบเขตไว้ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ข้อสุดท้าย ข้อเซต 4ไม่ลบดีกว่า เหลือไว้สักอัน เซต C เนี่ยนักเรียนจะสังเกตว่ามันไม่มีตัวเชื่อมความสัมพันธ์อะไรเลย เลข5เลข13เนี่ย เพราะฉะนั้นมีอีกวิธีหนึ่ง ถ้าสมมตินักเรียนหาความสัมพันธ์ของตัวเลขนั้นๆไม่ได้ แต่ละชุดนั้นๆไม่ได้ ให้นักเรียนตอบให้อยู่ในรูปของคำตอบของสมการ แล้วนักเรียนก็เขียนสมการลงไป อย่างข้อนี้ครูก็จะเขียนว่าเซต C ประกอบไปด้วยสมาชิก x โดยที่ x เป็นคำตอบของสมการ ในนักเรียนก็ใส่สมการลงไป มี2คำตอบ มีสมาชิกชิก2ตัวก็ต้องมี2วงเล็บ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับปึ๊บปิดไว้ ทีนี้สมการที่ว่าจะเป็นยังไง ในเมื่อตัวนี้นักเรียนพูดถึง x สมการก็ต้องเป็น x แต่ถ้าสมมุติ y โดยที่ y อันนี้ก็ต้องเป็นสมการ y z โดยที่ z ก็ต้องเป็นสมการ z แล้วแต่เราเขียนนะ ถ้าเกิดเป็น x ก็จะกลายเป็น ทำยังไงถึงจะเป็นคำตอบเป็น5 คำตอบของสมการเป็น5กับ13เพราะฉะนั้นสมการที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยต้องเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามเนาะ เป็น x ลบ5กับ x ลบ13แต่ถ้าโจทย์ข้อนี้เป็น x ลบ5ถ้าโจทย์ข้อนี้เป็นลบ5กับบวก13วงเล็บตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นบวกเพื่อให้คำตอบเป็นติดลบตามโจทย์นะคะ โอเค ย้อนกลับ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้แบบฝึกหัดให้นักเรียนไปลองทำเอง อย่างแบบฝึกหัดหน้าแรกลืมแนะนำเขาคนนี้คือเสี่ยวจ้านนะคะ เขาเป็นสามี number 2 ของครู number 1 ก็คือเจมจิ เรียงตามติ่งเวลาการติ่ง เจมจิติ่งนานที่สุด ทีนี้หน้านี้หน้าเซียวจ้านเนี่ย เขาให้เราเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิก โดยเขาจะให้แบบบอกความหมายนั่นนี่นู่นมาแล้วนักเรียนก็เขียนแบบแจกแจงสมาชิกลงไป เดี๋ยวครูจะเลือกเฉลยบางข้อนะคะ เลือกเฉลยข้อ 2 แล้วกัน ข้อ 2 เขาบอกว่า เซตของจำนวนจริง ที่สอดคล้องกับสมการนี้ แปลว่าคำตอบของสมการนี้นั่นเอง นักเรียนก็ไปแยกออกไป ถ้า x กำลังสองแบบนี้นักเรียนก็แยกไป2วงเล็บแล้วก็หาคำตอบ นักเรียนคะเนี่ยขอเกริ่นก่อนละกัน ถ้าสมมุติ x แบบนี้ สมการแบบนี้ x กำลังหนึ่งคำตอบมากที่สุดจะมีแค่1คำตอบ หรือน้อยที่สุดก็คือ0คำตอบก็คือไม่มีคำตอบนั่นเอง ถ้าเกิดยก x ยกกำลังหนึ่งคำตอบที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ก็จะมี1ตัว <coughs> แต่ถ้าสมมุติ x กำลังสองแบบนี้คำตอบที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ก็คือมี2ตัว แต่ก็ไม่ได้เสมอไปว่ามันต้องมีคำตอบ2ตัวเนาะ แล้วแต่โจทย์ แล้วแต่นักเรียนแก้สมการแล้วค่อยมาดูเงื่อนไข แล้วก็ดูว่ามีกี่คำตอบ เช็คตรวจคำตอบนั่นเอง ทีนี้ข้อนี้ x กำลังสองลบ 4x ลบ21 มี x กำลังสองแปลว่าคำตอบที่มากที่สุดก็คือต้องมี2ตัว ข้อนี้วิธีการหาคำตอบก็คือให้เรา มีใช้สูตรก็ลบ b บวกลบ square root ด้านนี้หนูนักเรียนก็ใช้ไป หรือถ้าเกิดไม่ชอบการใช้สูตรก็แยก2วงเล็บแล้วก็หาคำตอบ อย่างข้อนี้ นักเรียนก็ดูตัวแรก <coughs> เป็นการทบทวนการหาคำตอบการแก้สมการนะคะ x กำลังสอง นักเรียนก็ดูว่า x กำลังสองเนี่ย ทำยังไง2ตัวนี้คูณกันถึงจะได้ x กำลังสองก็ต้องเป็น x กับ x เท่านั้นนะเนาะ จากนั้นมาดูตัวสุดท้ายก็คือลบ21อะไรคูณกันได้ลบ21ก็มี7คูณกับ ลบ3หรือลบ7คูณกับ3นั่นเอง ทีนี้ นักเรียนจะเอาตรงไหนเป็นลบให้นักเรียนเช็คที่ตรงกลางพจน์กลางเป็นติดลบ4เพราะฉะนั้นลบ ต้องไปอยู่ในตัวที่มากก็คือตัว7นั่นเอง เช็ค recheck นะคะตัวนี้จากตรงนี้เป็นลบอันนี้ก็ต้องเป็นบวก recheck ใกล้ๆคูณกัน ใกล้ๆคูณกันลบ7คูณ x เป็นลบ 7x ไกลๆคูณกันเป็น 3x หักล้างกันลบ 7x บวก 3x เหลือลบ 4x ซึ่งตรงกับพจน์กลางพอดีแปลว่าเราแยกวงเล็บถูกต้อง สรุปคำตอบ เพราะฉะนั้น x จะมีค่าเท่ากับวงเล็บแรก x ลบ7คำตอบจะเป็นบวก7อันนี้กรณีที่นักเรียนท่องจำเอาเนาะถ้าตรงนี้เป็นลบอันนี้ก็จะเป็นบวกอันนี้จากบวก3ก็จะกลายเป็นลบ3อันนี้วิธีท่องจำแต่ถ้าเกิดคิดตามหลักการก็คือว่าเขาหมายความว่า2วงเล็บนี้ คูณกันต้องได้0เพราะฉะนั้นความหมายก็คือ วงเล็บนี้เป็น0หรือวงเล็บนี้เป็น0นั่นเองคูณกันถึงจะได้ออกมา0หรือตัวใดตัวหนึ่งเป็น0นั่นเองเขาใช้คำว่าหรือเนาะ เพราะฉะนั้น x ลบ7เท่ากับ0หรือ x บวก3เท่ากับ0เดี๋ยวนักเรียนเรียนเรื่องตรรกศาสตร์นักเรียนจะเข้าใจคำว่าหรือมากขึ้น หรือหมายถึงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างก็ได้เพราะฉะนั้น 2วงเล็บนี้อย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะเป็น0หรือจะเป็น0ทั้ง2วงเล็บก็ได้เพราะฉะนั้นสรุปคำตอบอันแรก x ลบ7เท่ากับ0 x ก็เลยเท่ากับ7อันที่2 x บวก7เท่ากับx บวก3เท่ากับ0เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับลบ3นี่แหละคือคำตอบ2ตัวนี้ ถ้าอยากให้เป๊ะนักเรียนก็เอา7กับลบ3ไปแทนในสมการนี้ ถ้าแทนแล้วเป็นจริงแสดงว่าคำตอบเป็น2คำตอบถ้าคำตอบไหนแทนแล้วไม่เป็นจริงก็คือแปลว่าเอาคำตอบนั้นทิ้งนะคะผ่านไปสรุปก็คือ x เป็น7กับลบ3ข้อนี้ก็จะตอบว่าเซตของลืมคำตอบ7กับลบ3ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นคำตอบนะคะแต่เนื่องจากว่าข้อนี้เขาไม่ได้กำหนดชื่อเซตมาให้นักเรียนก็ไม่ต้องเขียนชื่อเซตมานะเขียนแค่ตรงนี้ก็จบแล้วทีนี้เฉลยข้อที่4ข้อที่4สมการ x เซตเป็นจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับสมการนี้นักเรียนคะอันนี้ก็คิดเอาเลยถ้าคิดแบบซื่อๆนะ x บวก3เท่ากับ x อ่ะนักเรียนก็ลองหาว่าตัวเลขไหนแทนลงไปใน x แล้วจะทำให้สมการเป็นจริงสองฝั่งเท่ากันนะซึ่งถ้าเราดูแล้วเนี่ยมันจะมีเหรอตัวเลขไหนที่แทนลงไปแล้วฝั่งนี้บวก3แล้วทำให้สองฝั่งเท่ากันในเมื่อฝั่งนี้มี x กับ x แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยบวก3เพิ่มเข้าไปเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ต้องเป็นตัวที่มากกว่าอยู่แล้วไม่มีทางเท่ากันถ้าคิดแค่นี้ก็บอกเลยว่าไม่มีคำตอบไม่มีคำตอบก็คือเซตว่างนั่นเองเขียนปีกาว่างเปล่าลงไปไม่มีสมาชิกอยู่ในนั้นอันนี้คือการคิดแบบแทนค่านะคะแต่ถ้าสมมุตินักเรียนชอบการแก้สมการนักเรียนก็แก้เลย x มันมี2ฝั่งนักเรียนต้องย้าย x ไปอยู่ฝั่งเดียวกันก็จะกลายเป็นฝั่งนี้มีค่าบวกฝั่งย้ายไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งตรงกันข้ามจะต้องติดลบก็จะกลายเป็น x ลบ x เท่ากับ3ครูก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะเป็นลบ3 x ลบ x เป็น0 0เท่ากับลบ3ไหมนักเรียน0ไม่เท่ากับลบ3นะคะเนี่ยซ้ายกับขวาไม่เท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นสมการที่ไม่เป็นจริงก็คือไม่มีคำตอบนั่นเองก็ตอบว่าปีกาแล้วก็ว่างเปล่าแค่นั้นนะคะข้อที่5 6 7 8ข้อ8ละกันพหุคูณนักเรียนอาจบางส่วนใหญ่บางคนอาจจะไม่รู้พหุคูณคืออะไรพหุคูณก็คือตัวที่พหุคูณของ3ก็คือตัวที่เอา3คูณไปเรื่อยๆนะคะเอาคูณเลขอะไรก็ได้อาจจะเป็นคูณลบคูณบวกก็ได้แต่ทีนี้ตัวนี้เขากำหนดว่าเป็นฝั่งบวกเนาะก็แปลว่าเราจะเริ่มที่3คูณ1 3คูณ2 3คูณ3ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า3 6 9 12 15ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเสร็จ ทีนี้ หน้าหวังอี้ป๋อ อันนี้ก็คือสามี number two แต่จริงๆแล้วก็คือสามี number two กับสามี number three เนาะเซียวจ้าน แล้วก็อี้ป๋อ จะอธิบายทำไมวะ โอเค นักเรียนก็คือมองภาพลักษณ์ครูก็คือ ครูสาวสุดติ่ง ติ่งเกิน หน้าของหวังอี้ป๋อเนี่ยเขาให้เราเขียนแบบบอกเงื่อนไข โดยที่เขากำหนดแบบแจกแจงสมาชิกมาให้ แล้วก็ให้เขียนแบบบอกเงื่อนไข ข้อแรก2กับ-5ไม่มีความสัมพันธ์ใช่ไหมให้นักเรียนตอบให้อยู่ในรูปของคำตอบของสมการก็คือ จากข้อนี้นั่นเอง อย่างเหมือนตัวอย่างเหมือนข้อ C แต่อย่างที่บอกไปนักคณิตศาสตร์เนี่ยเขาเป็นคนขี้เกียจ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่เขียนตรงนี้เนี่ย x โดยที่เป็นคำตอบเนี่ยก็คือเขาซัดมาเลยเนี่ย เอาซัดสมการมาเลยก็ได้ อย่างข้อ เนี่ยจำนวนเต็มที่สอดคล้องเนี่ยความหมายเดียวกันนะ แต่บางทีก็คือเขาก็ขี้เกียจเขาก็จะเขียนว่า x โดยที่ x 2วงเล็บ เท่ากับ0อย่างนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าอยากเขียนเป๊ะๆก็ต้องเขียนว่า x โดยที่ x เป็นคำตอบของสมการ แล้วก็ใส่สมการตรงนี้ลงไป ปึ๊บ วงเล็บแรกต้องเป็น x ลบ2วงเล็บที่2ต้องเป็น x ลบ5ต้องเป็นบวก5เสร็จแล้วแค่นี้ กึดกึด ข้อ2นักเรียนก็ไปดู1357มันคือจำนวนอะไร A B C ก็ง่ายอยู่1 2 3ถึง100ธันวามกรากุมภามีนา369มันไปเหมือนกับโจทย์ข้อไหนในแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้ก็ไปดูเอา11 13 15ตืดตืด99มันคือจำนวนอะไรเป็นจำนวนคี่แต่นักเรียนต้องเขียนขอบเขตให้เขาจำนวนคี่ตั้งแต่11ถึง99หรือจำนวนคี่ระหว่างถ้าคำว่าระหว่างต้องถอยออกไปอีกกลายเป็นจำนวนคี่ระหว่าง9กับ101ก็ได้หรือถ้าอยากเขียน10กับ100ก็ไม่ว่ากันนะคะ ข้อ8 3 5 7คือจำนวนอะไร บางคนบอกว่าจำนวนคี่ตั้งแต่3ถึง7บางคนอาจจะเขียนว่าจำนวนเฉพาะตั้งแต่3ถึง7ก็ได้นะคะ มันได้ทั้งหมด โอเค จบ ตัดจบที่คลิปนี้ ละกันจัด นี่คือทั้งหมดที่พูดมาก็คือเป็นลายเซ็นที่1นะคะสำหรับห้อง 4/1 กับ 4/9 ที่2อาทิตย์แรกไม่ได้เรียนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ตั้งใจฟังนะคะสำหรับถ้าเกิดส่วนไหนครูพูดไม่รู้เรื่องก็ขออภัยอย่างสูงนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ